วันนี้จะพามาจับสัตว์ใน Mini World นะคะ สัตว์ตัวแรกที่จะจับนะคะ จะเป็นกวางของนภานะคะ กวางประเภทนี้จะสามารถพบได้ในค่ำคืนบางค่ำคืนนะคะ จะสุ่มแบบเกิดนะคะ น้องจะกินผนึกนภานะคะ ได้จากการสังหาร monster นะคะ ในค่ำคืนคฤโหดนะคะ skill ของน้องจะเป็น skill ที่กระโดดสูงนะคะ สามารถกระโดดได้2ครั้งติดต่อกันนะคะ ไว้เก็บของในที่สูงนะคะ พวกสัตว์ที่เป็นผนึกนภานะคะ จะมีพลังงานอยู่ที่100นะคะ จะเห็นที่แถบซ้ายมือสีม่วงนะคะ คือถ้าแถบหมดน้องจะกลับไปเป็นกวางปกตินะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนภา ถ้าขีดพลังงานหมด น้องจะกลับเป็นสัตว์ปกติเลยค่ะ เราสามารถให้ผนึกนภากับน้องเพื่อทำให้น้องเป็นสัตว์นภากลับคืนได้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปจะเป็นมอมอนะคะ ตัวนี้จะกินเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่นี่สามารถฟาร์มได้ตามป่าเลยนะคะ ป่าเชอร์รี่ทั่วไปค่ะ ที่ที่จะพบน้องก็พบได้ทั่วไปนะคะ น้องจะมีประเภทปกติแล้วก็ประเภทของนภานะคะ ต่อมาจะเป็นดังโงะค่ะ ดังโงะจะกินมันฝรั่งนะคะ skill ของน้องก็จะเป็น skill การกระโดด เอ้ย ก็ถ้าเป็นปกตินะคะ จะเป็น skill กระโดดสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของนภาน้องดังโงะจะสามารถปล่อย skill warp ได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่า warp ไปยังไงนะคะ เพราะว่าก็ <laughs> เพิ่งจะเคยจับนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้องมอมอนะคะ กดค้าง ถ้าเป็น ของนภานะคะ น้องจะพุ่งไปข้างหน้านะคะ น่าจะสร้างความเสียหายค่ะ สร้าง damage นะคะ ส่วนน้องมอมอปกติ ก็จะเป็น skill การกระโดดมากกว่านะคะ จะเป็นการ skill กระโดดสูงค่ะ มอมอปกติแล้วก็ดังโงะก็จะกินแบบเดียวกันเลยนะคะ คือดังโงะจะกินเป็นมันฝรั่งค่ะสำหรับดังโงะป่าธรรมดานะคะ แล้วก็มอมอธรรมดาก็กินเชอร์รี่ธรรมดาค่ะ แล้วก็จะเป็นต่อมานะคะ จะเป็นนกกระจอกเทศค่ะ น้องจะกินเป็นเมล็ดผลไม้ยักษ์นะคะ แถบที่จะเจอน้องได้ก็จะเป็น map ทะเลทรายนะคะ เป็นแผนที่ทะเลทรายนะคะ skill ของน้องจะเป็น skill กระโดดสูงค่ะ แล้วก็ความสามารถของน้องจะเป็นการวิ่งไวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องนกกระจอกเทศนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหมีขั้วโลกค่ะหมีขั้วโลกสามารถพบได้ในแผนที่หิมะนะคะ น้องจะกินปลาสดนะคะ เป็นปลาตาแป๋ว ตัวสีฟ้า แล้วก็จะมีอีก2ชนิดนะคะ ที่น้องกินนะคะ น้องก็จะเป็นแบบวิ่งวิ่งเร็วเหมือนกันนะคะ สำหรับน้องหมีขั้วโลก จะมีเนี่ยค่ะ จะเป็นปลาการ์ตูนสดนะคะ แล้วก็ปลาชินสด มันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่ว่าเจ้าหมีขั้วโลกนี่ก็ จากที่เล่นๆมาก็ยังไม่เจอน้องนะคะ จะเจอเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ประเภททั่วไปมากกว่า เนี่ยค่ะน้องก็จะกระโดดสูงด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นไดโนเสาร์ค่ะ อันนี้จะกินเป็นไก่ขันนะคะ สามารถคราฟได้นะคะ ในที่ทำอาหารหรือโต๊ะเขาเรียกอะไรหม้อซุปก็ได้ค่ะ หรือว่า เป็นหม้อซุปอะค่ะ น้องก็จะกระโดดสูงนะคะ ที่คร่าวๆแต่ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ต่อไปก็จะ มีหลายตัวอยู่นะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะเป็นดังโงะธรรมดานะคะ กินมันฝรั่งเหมือนกันค่ะ skill น้องจะเป็นการกระโดดสูงอย่างที่พูดไปนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากกับน้องดังโงะป่านะคะ น้องจะสามารถพบได้ใน ที่ราบสูงอะค่ะ เป็นหน้าผาหรือเป็นภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะเกิดแถวนั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นหมีแพนด้านะคะ จะสามารถพบได้ตามป่าไผ่นะคะ น้องจะกินต้นไผ่นะคะ แล้วก็น้องจะ ผลิต เขาเรียกอะไรอะ ไข่กวางนะคะ ไข่กวางเอาไว้ทำ ลูกดอกอาบยาพิษนะคะ สำหรับหมีแพนด้าก็ต้องคอยเติมกอไผ่ค่ะ เพราะน้องแบบหิวบ่อยมากนะคะ ส่วนน้องลิงที่เห็นตรงนั้น น้องจะกินเป็นกล้วยหอมนะคะ แล้วก็ จะพบได้ตามป่าดงดิบค่ะ ส่วนน้องหมาตรงนี้จะกินเป็นไข่ไก่นะคะ ถ้าเราให้อาหารไก่แล้วไก่จะออกไข่มาเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถจับหมาป่า ได้เลยนะคะ หมาป่านี่ก็พบได้ในแผนที่ทั่วไปนะคะ ส่วน น้องหมาทิเบตนี่น้องหมาทิเบตจะเป็น น้องจะกินเป็นน่อง เป็นเขาเรียกว่าเนื้อกระต่ายนะคะ จะกินเป็นเนื้อกระต่ายค่ะ แต่ว่าก็ไม่เชิงเขาบอกว่าถ้าป้อนเนื้อกระต่ายแล้วน้องจะพาออกล่านะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าน้องล่ายังไงนะคะ <laughs> ก็ แค่บอกว่าเขาบอกแค่ว่าแบบน้องจะพาออกล่า แต่ก็เคยป้อนแล้วน้องก็เหมือนกับว่า เดินตามไปก็ไม่เห็นอะไรนะคะแบบ สิ่งมีชีวิตเกิดรอบๆก็มีนะคะ ก็ไม่เห็นว่า น้องจะทำการล่าหรืออะไรเลย ตัวต่อมานะคะจะเป็นอูฐทะเลทรายนะคะ สามารถพบได้ในแผนที่ทะเลทรายนะคะ น้องจะกินเป็นต้นกระบองเพชรนะคะ เป็น เอ้ยไม่ใช่ต้นกระบองเพชรค่ะ เป็นผลกระบองเพชรนะคะ น้องก็เป็นสัตว์เอาไว้ขี่ค่ะ น้องก็จะ ถ้ากดกระโดดค้างไว้ก็จะเป็นการกระโดดสูงเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นม้าน้ำนะคะ ม้าน้ำนี้สามารถพบได้ตามมหาสมุ เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่น้องกินนะคะก็เป็นแกนแมงกะพรุนนะคะสามารถได้รับจากการสังหารแมงกะพรุนนะคะ น้องจะเป็นสัตว์ขี่ที่เอาไว้ฉี่ในน้ำนะคะ เดี๋ยวขอวางน้องก่อนนะคะแล้วจะ จับให้ดูว่าน้องจับยังไงนะคะก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าเครื่องค่อนข้างจะแหลกนะคะ แรมไม่ค่อยดีค่ะแล้วก็ ปล่อยชาวบ้านเยอะเกินไป นี่ค่ะแล้วก็ตัวแมงกะพรุนนะคะหัวใจแมงกะพรุนให้น้อง กินได้เลย แล้วก็จะมีอานต้องใส่อานนะคะ แล้วก็ค่อยจะขึ้นสู่น้องได้นะคะ แต่ว่าตัวอานนี่ก็ ไม่รู้ว่ามัน หาจากที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เพิ่งจะโหลดมาเล่นเหมือนกัน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนใครที่รู้ก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษนะคะ ที่เรียกว่าสัตว์เลี้ยงพิเศษเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องไป drop อยู่ที่ไหนนะคะ น้องตรงๆจะกินเป็นไฮโดรยักษ์นะคะ แล้วก็ จะมีเป็น น้องตังๆนะคะ ตังๆจะกินเป็นขนม ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ ส่วน อีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าปิงปิงนะคะปิงปิงก็จะกินเป็นจานผลไม้รวมนะคะ สามตัวนี้จะเป็น เหมือนหมาป่านะคะ เวลาโจมตี monster หรือว่า ตัวสิ่งมีชีวิตนะคะ น้องจะโจมตี ช่วยเรานะคะ แบบมีตัวใหญ่นะคะ จะวางหินได้เลยนะคะ นี่ระเบิด เชี่ย ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าสามตัวนี้น่าจะ เลี้ยงรวมกันไม่ได้เอาตีกันตีกันแล้ว วางระเบิดด้วยเอา พัง พัง เอาละไม่เลี้ยงด้วยกันไม่ได้นะคะสามตัวนี้ดูทรงแล้ว น่าจะเลี้ยงได้แค่จริงๆกับตรงๆนะคะส่วนไอ้ตังตัง ตังตังกับตรงๆนะคะส่วนจริงๆนี่น่าจะ จริงๆนี่น่าจะ ร่วมวงกับเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบบ้านพังนะคะคือว่า เผื่อว่าเรามีชีวิตอย่างเงี้ยเราเป็นภาพมีชีวิตอะเราเลี้ยงน้องแล้ว น้องแอบแบบว่าวางลูกระเบิดไว้อีกนะคะ <laughs> ตายนะคะตาย เดี๋ยวขอเสริมสักหน่อยนะคะ จะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาอีกนะคะ ที่แบบลืมจับให้ดูไปนะคะ ก็จะมีเป็นนกกระจอกค่ะ นกกระจอกแล้วก็ไก่บินนะคะสองตัวนี้สามารถพบได้ใน เกาะลอยฟ้านะคะ เกาะลอยฟ้าก็จะมี อยู่ตามแมปเลยค่ะ แขกไม่ได้รับเชิญ โอ้ย หัวจะปวด นี่ค่ะ น้องจะกินเป็นวอลนัทนะคะ แล้วก็เป็นไก่บินนะคะ ไก่บินจะกินเป็นลูกพีชนะคะ skill ของน้องก็จะนี่ค่ะ มันก็จะบินได้นะคะ สามารถแบบ เวลาเราจับบนเกาะลอยฟ้าก็ถ้าขี้เกียจ ลงมาแล้วก็ จับไก่ย่างนะคะบินล่อนลงมาเลยนะคะ เวลาใกล้จะถึงพื้นก็กด skill นะคะ น้องก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องลิงนะคะ น้องลิงจะมีนิสัยแบบขี้ขโมยของนะคะ พวกแบบ อาวุธหรือว่าเป็นอุปกรณ์สวมใส่ค่ะ ชุดเกราะหรืออะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็พวกแร่นะคะ น้องจะชอบขโมยแบบนี้ค่ะ ที่เจอนะคะ น้องจะพบแร่ตาม ป่าดงดิบนะคะ น้องจะกินกล้วยหอมนะคะ นี่ของน้องก็จะ ยังไม่มีคำสั่งให้นั่งนะคะ จะเป็นแบบตามเราไปนะคะ แล้วก็ น้องก็จะเก็บของช่วยเราได้6ช่องนะคะ แล้วก็จะลองจับตัวต่อมาจะเป็น หมาป่านะคะ เป็นหมาป่านะนภานะคะ น้องก็จะกินเป็นไข่ไก่เหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าน้องหมาป่านภามี skill อะไรนะคะ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวทดสอบตรงแถวนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องกัดปกติเหมือนกันกับ damage เท่ากันเลยค่ะ น่าจะไม่มีอะไรพิเศษนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ ปกติมากค่ะ <laughs> แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นปูลาวานะคะ ปูลาวาอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะคะ น้องจะกินเป็นปลาย่างนะคะ จะมีเหมือนกันกับกินเหมือนกันกับ หมีโคโลกเลยค่ะ แต่ว่าหมีโคโลกจะกินเป็นปลาสดนะคะ ส่วนน้องปูลาวาจะกินเป็นปลาย่างแทนนะคะ จะเป็นเนี่ยค่ะ ปลาตาแป๋ว แล้วก็ปลานี้นะคะ ปลาการ์ตูน แล้วก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ปลาชินย่างนะคะ เว้ย อันนี้ไข่ระเบิดผิดไข่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสักครู่ <laughs> สักครู่ค่ะ เห็นมันสีแดงๆก็เลยจิบมาไม่ได้ดูเลยค่ะเมื่อกี้นี้ ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องจะเป็นตัวนี้นะคะ หน้าตาคล้ายกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะกินเป็นปลาย่างนะคะ อุ้ยน้องขี่ได้ด้วย น้องทำอะไรได้เนี่ย โอ้ย น้องจะเป็นสัตว์ขี่นะคะ ดูๆแล้ว โอ้ยกระโดดได้ด้วย อุ้ยตาย โทษทีลูก นึกว่าจะมุดดิน <laughs> น้องก็จะเป็นสัตว์ขี่นะคะ เขาก็จะเดินทะแยงได้นะคะ ตามปูปกติเลยค่ะ น้องก็จะเป็นทะแยงนะคะ เดินทางตรงไม่ได้ค่ะ น้องเคลื่อนไม่ได้ค่ะ ต้องทะแยงข้างเหมือนปูแถวบ้านเรานะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ ส่วน NPC จะบอกอีกทีนะคะ เป็นชาวบ้านนะคะ ใช้แรงงาน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ